มาดูกันต่อนะฮะการแสดงออกถึงความรักชาติรักแผ่นดินหลังจากที่เกิดการสู้รบกันนะครับหลายจังหวัดนะครับไม่เฉพาะแต่จังหวัดที่ติดอยู่กับชายแดนนะเขาก็ประกาศเนี่ยนะฮะเชิญชวนร่วมบริจาคเลือดก็ปรากฏว่ามีชาวไทยเนี่ยครับไปบริจาคเลือดจำนวนมากเลยนะครับเนี่ยโดยเฉพาะตอนแรกเลยนะกองทัพบกเนี่ยบอกเลยนะบอกว่ามีการขอเชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสำรองให้หน่วยงานทหารและก็ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บนะกรณีที่เกิดการสู้รบกันเนี่ยฮะถ้าหากว่าใครประสงค์ที่จะไปนะครับเนี่ย บริจาคนะหรือจะไปเช็คก่อนนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Thai Blood Center redcross.or.th ได้เลยนี่นะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลต่างๆบ้างนะครับแน่นอนฮะที่กันทรลักษณ์ในเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีก็ได้เผยแพร่ข้อมูลเลยนะครับว่าด่วนที่สุดเลยได้รับการประสานเนี่ยมาจากกันทรลักษณ์ศรีสะเกษต้องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตอนนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการยิงมาที่ใกล้โรงพยาบาลอันนี้เมื่อวานนี้ก็มีรถเนี่ยเข้าไปเยอะเลยนะครับไปอพยพคนป่วยญาติต่างๆนี้ออกมาจากโรงพยาบาลครับที่จังหวัดชัยภูมิเอาดูหน่อยนะฮะที่โรงพยาบาลชัยภูมิหลังจากที่มีการเปิดรับบริจาคโลหิตไปช่วยเหลือประชาชนและก็ทหารหาญนะครับที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนเมื่อวานนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำทีมไปเลยเดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่และก็ขอบคุณประชาชนที่เดินทางไปร่วมบริจาคโลหิตเมื่อวานนี้ก็เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งก็มันก็เป็นการบอกถึงว่าเวลาคนไทยต้องการความช่วยเหลือเนี่ยนะครับพลังชาวไทยก็ไม่ทิ้งกันนี่นะฮะต่างคนก็ต่างส่งกำลังใจนะให้กับประชาชนให้กับทหารในพื้นที่ในสถานการณ์ฉุกเฉินในแบบนี้ขยับไปที่ขอนแก่นขอนแก่นก็เช่นเดียวกันฮะที่ศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีประชาชนชาวขอนแก่นนะครับร่วมใจกันไปบริจาคเลือดหลังจากที่มีการประกาศบอกว่าโรงพยาบาลขอนแก่นขอเชิญชวนให้ประชาชนร่วมบริจาคเลือดเพื่อสำรองนะครับเผื่อว่าจะเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มมากขึ้นก็มีชาวบ้านชาวช่องนะครับประชาชนก็ไปร่วมกันบริจาคกันอย่างเนืองแน่นมากเลยที่โคราชนะฮะอ้าวขยับจากขอนแก่นมาที่โคราชนะฮะโคราชก็ที่เมืองย่าโมนั่นแหละนะครับบรรยากาศที่ห้องรับบริจาคโลหิตอยู่ที่ ชั้น G นะศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 นะครับในโคราชก็มีชาวบ้านชาวช่องประชาชนรับทราบข่าวก็เดินทางไปเข้าคิวนี่นะฮะเพื่อจะบริจาคโลหิตสำรองไว้เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการนะฮะกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นว่าอย่างนั้นหลายคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าเนี่ยแม้ว่าจะต้องรอมานานแต่ก็เต็มใจหมายความว่าไปรอในเข้าคิวนานแต่ก็เต็มใจนะและก็ดีใจนะฮะที่ได้ช่วยเหลือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความรักชาติรักแผ่นดินรักประชาชนในเมื่อประเทศชาติต้องการก็ไปรวมใจกันแบบนี้ครับ
ค่ะโอ้โหนี่มีคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางโซเชียลมีเดียนะก็บอกว่ามีเพื่อนที่อยู่สปป.ลาวอยากจะบริจาคเลือด
ครับ
ครับ
เพื่อร่วมด้วยช่วยกันกับทางคนไทยและทหารไทยด้วยนะคะ
ฮะก็มีหลายจังหวัดนะอุดรธานีก็มีนะเนี่ยโคราชก็มีไปเลยนะฮะไป แสดงความจำนงบริจาคเลย